ยอดเลยแหละโอ้มันบานจนสะพรั่งจนนั้นดอกกาม บานแล้วที่บ้านเฮาแม่งจัดประคันสมซะเลย อ๋อบ่กัดเลยครับ <laughs> ปลา ตกปลาต้องใจเย็นนิดนึงครับเย็นเย็นชิวๆจักหน่อยครับมันสิได้ผลเนาะเนี่ยครับ บรรยากาศยามมื้อแลงโอ้ดีขนาด ที่มันติดอยู่กับตีนบ้านชายบ้านแบบนี้ก็ โอ้ คุณใส่ดักปลาไว้ บ่อึดเลยครับ มันแพงนี่พาเขามาหยังน้อบัดเนี่ย เอาหางูสิง หาเบิ่งว่ามันสิมีบ่ติ บ่ล่าเด้อครับเบิ่งซื่อๆแต่เก่านี่กอไผ่จั่งซี้มานี่โอ้ล่ะครับนี่ มาเลยแหละ เดี๋ยวสิพาขึ้นให้กำแพงพาไปขึ้นไปสำรวจทั้งโคกใหญ่ตั้งแต่สมัย ข้างหน้ากำแพงนี่โอ้ฝนตกแดดแจ่มๆนี่ ก่อละสองพู้นแหล้วแหม ซุมื้อมันสิเหลือบ่ติ ไปสำรวจเบิ่งซื่อ อึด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  งูสิงที่แถวนี้มันสิเป็นเขาเอิ้นอิหยังดินเอียดบ่ดินเข้มๆนะครับ ปลูกข้าวก็ ดีแหน่บ่ดีแหน่แต่ละไร่แต่ละหม้องแต่ละหยังนี่เนาะ แต่ว่าซุมื้อนี้ของมันปรับปรุงขึ้นมานี่โอ้ สุดยอดขนาด ประเทศไอ้ ยู เอ อี ประเทศที่ ทะเลทรายเขาเจ้าปรับทะเลทรายให้เป็นเขียวชอุ่มได้ซุมื้อนี้มันมีสูตร มีเคล็ดลับ แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องลงทุนจักหน่อยเนาะ ต้นนั้นทางหน้าเรา เลี้ยวไปนี่มีดอกขาวเต็มต้นเลย พานแพงว่าน่าสนใจว่าซั่น <laughs> น่าสนใจว่าซั่นพานแพงว่า มันเป็น ต้นอิหยังดอกกามอิหยังประมาณนี้เนาะพื้นบ้าน แถวบ้านเขาสิว่าดอกกาม ซึ่งเพิ่นเอาไปสามารถเอาไปกินเอาไป อ่าเฮ็ด เอาไปดองนะครับคล้ายๆผักกาดดองอิหยังจั่งซี้เนาะ นี่ครับ ถ้าเป็นไป ผักกามอีหลี ผักกามผักกามอีหลีก็จัดไปว่าซั่นคำแพงว่า สุขภาพบ่ร่างกายแล้วยายแม่แต่กี้เพิ่น คั้นส้มผักส้มจั่งซี้นี่ สุดยอดเลยแหละโอ้มันบานจนสะพรั่งจนนั้นแล้วตัวเนี่ย ปาดโธ่ปาดโธ่ดอกกามบานแล้ว บานแล้วที่บ้านเฮาตัวนี้โอ้ไปไปขอเพิ่นแม่งจัดไปคั้นส้มซะเลยนงนี่นี่มากไปยังอืมลงมาทุ่งไร่ทุ่งนากะพ้อหยังก็เป็นตาน่าสนใจก็จัดไปล่ะครับดอกเพิ่นสิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเสียดายนะครับมันจะบานจักหน่อยเนาะ
พอดี
พอดีแม่นบ่เนี่ยเอาละจัดว่าซั่นบาดเมื่อเด้อสิมีแมลงนะครับมาตอมนะเต็มต้นเลยเห็นดอกไหมโอ้ยอดงามมีมันเอามีลูกพร้อมตัวนี้แพงเพิ่งจะเคยรู้จักนั่นแหละ <laughs> หมากมันเอิ้นหมากลูกมันหน่วยมันเนี่ยนะไว้ขยายเผ่าพันธุ์ของแต่ละอย่างเนาะต้นไม้เอ้ยสัตว์เอ้ยแมลงหยังก็อย่านะครับต้องการรักษาเผ่าและพันธุ์ของตัวเองเอาไว้ว่านะนี่นะครับมาย่างเล่นนำทุ่งไร่ทุ่งนาครับคลิปนี้ชิวๆบ่มีหยังครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ BL channel ครับผมโลเคชั่นต้นตาลคู่ของเราเนาะมาดูคือกันครับนี่ตามันตะกี้เป็นสองอันนะครับนี่อันหนึ่งอยู่นี่อันหนึ่งอยู่นี่วันนี้มันปรับให้เป็นอันเดียวซะเลยโอ้สุดยอดฟังอย่างดีใช่ไหมเสื้อแดงฟังนี่เสื้อเหลืองฟังนี่ว่ะโอ้เจ้ามาตึกป่ามันน้ำจุดคุณเนาะพลาดพลาดมาบ่ทันครับแม่สันสิได้บรรยากาศอยู่แล้วแหมการหาปูหาปลาเอ้ยน่าสะดุ้งมานำทีมบ่ซิกแนวบ่เอิ้นเลย <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นสิจอบเพิ่นอยู่เพิ่นมาเตาถ่านแบบนี้ทำจากมือพู้นล่ะผู้นั่งอยู่พู้นล่ะ <laughs> ทำจากมือเลยครับนี่เสียสิปั้นเป็นรูปเสียสินี่ขึ้นได้เนาะนี่ดินเนี่ยจากตรงนี้ครับขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับจุดไฟจนกะว่ามันไหม้หมดอีหลีเพิ่นก็สิปิดปล่องปิดหยังนะครับวัสดุก็ไม้อยู่นำไร่นำนานี่ครับแต่ว่าก็พอจะเป็นถ่านเป็นเชื้อเพลิงเป็นพลังงานได้ดีกว่าปล่อยทิ้งว่าซั่นเพิ่นว่าท่านแพงไปลาวแหมาแต่ไสน้อบาดนี้เออได้การคือกันอากาศเย็นๆจอบปลาบ่อนลองดูจ้ะได้ไปปิ้งแลงบ่พอได้ป่นแลงบ่ <laughs> ได้การนี้แล้วติ โอ้ อากาศเย็นดีเดะมื้อนี้ฝนตกมา เมื่อวานมื้อก่อนนี่โอ้ ร้อนหลาย ยุคโลกระอุว่าซั้นเพิ่นว่าบ่แม่นโลกร้อนเดะ โลกระอุ แต่ว่าฝุ่นนี่ก็สอง พี เอ็ม คือสิบ่ทะลุร้อยขึ้นไปดอก แถวบ้านผม โอ้ย แถวกรุงเทพเชียงใหม่นี่ขึ้นไปอันดับเก้าแหน่ อันดับหนึ่งของโลกพู้นครับ แต่ว่าก็เป็นช่วงช่วงนะครับ ช่วงเช้า ช่วงสายสายมาก็ปรับไปตาม มันมีดาวเทียม เขาเรียกว่าดาวเทียมแอปปรับ ส่อง เอ่อ ฝุ่นพวกนี้โดยเฉพาะนะครับเนาะ มาจอบปลาบ่อนยามแลง